สุดเสียดาย ต่อไปนี้ไม่มีทิดแล้ว อุ๊บวิริยะพูดถึงสมปองไว้แบบนี้ เรียกว่ายังคงเป็นประเด็นร้อนแรงเป็นอย่างมากค่ะสำหรับเรื่องราวของทิดสมปอง หรืออดีตพระมหาสมปองที่แตกหักกับเจ๊ติ๋มทีวีพูลถึงขั้นไม่ขอเจอกันอีก หลังทิดสมปองเทงานเจ๊ติ๋มทีวีพูลแบบดื้อๆทั้งที่มีสัญญา2 ปี และตกลงวางแผนงานเดินหน้าไปแล้วบางส่วน แต่ก็ต้องมาระงับหมด ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านอุ๊บวิริยะหนึ่งในนักปั้นคนบันเทิงชื่อดัง ซึ่งได้ร่วมงานกับทิดสมปอง ในรายการมหาพาสนุก ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ฝากบรรดาทิดๆกันด้วยนะจ๊ะ คนเรามีขึ้นมีลง เวลาขึ้นแล้วอย่าหลง เวลาลงจะได้ไม่เจ็บตัว และเมื่อถึงตอนนั้น เราก็คือหมาหัวเน่าตัวหนึ่ง พี่อุ๊บเจอมาเยอะแล้วคนแบบนี้ปลอด้วยความเป็นห่วงและต่อมาค่ะ อุ๊บวิริยะก็แชร์โพสต์ดังกล่าว พร้อมทั้งข้อความระบุว่าพูดไม่ขาดคำในที่สุด และล่าสุดค่ะ อุ๊บวิริยะก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความโดยระบุไว้อีกว่า ความจริงก็คือความจริง เสียดายความรู้ความสามารถของทิด กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่าง แฮชแท็ก มหาพาสนุก ซิทคอมสนุกสนานแฝงธรรมะ ต่อไปนี้ไม่มีทิดแล้วครับ สุดเสียดายท่ามกลางแฟนๆและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างคอมเมนต์ที่ว่าทางใครทางมันเถอะพี่ปล่อยมันไปพี่ทำดีมาตลอดการวางตัวค่ะเสียดายจริงๆค่ะพี่อุ๊บคนที่สึกออกมาเหมือนกับอยู่อีกโลกที่แตกต่างจากเดิมส่วนตัวคิดว่าทั้งสองออกตัวแรงเกินไปหากสึกแล้วใช้ชีวิตปกติดูแลแม่จะได้มีเวลาทบทวนชีวิตว่าจะก้าวไปทางไหนต่อค่อยๆพิจารณางานคนรอบข้างไปทีละนิดค่อยๆเรียนรู้ชีวิตฆราวาสคิดว่าจะดังในภายหลังได้นานนะคะที่สึกใหม่เหมือนโคถึกอยากลองอยากเรียนรู้เปิดรับหมดก็ไม่ไหวสังคมก็เป็นอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย